ตามใจชอบ น้ำปลาร้านัวๆเหลือนิดเดียว อืม แล้วก็ผงนัว ผงนัวใส่ไปแล้วเนาะพี่น้อง ปลาร้าหอมๆมาที่ดี เนี่ย หอม ใส่เข้าไปเลย เนี่ย ใส่เข้าไปนะคะเนาะ ใส่เข้าไปเลย ใส่เข้าไปเลยใส่ไปเลยเข้มเนาะพี่น้อง อ้าวคุณพ่อคนนี้เด้อ มันออกได้เนาะมันดี นี่มันออกอยู่ ปรุงน้ำปลาเพิ่มเติม เตรียมหยวดเด้อพี่น้องมัน หยวดโคก มันจะได้ปลาเฮา ฟังกะตีดคือกันมัน เอาขึ้นมาทีละตะกร้าเนาะมัน ติดน้ำหยังเนาะแต่เตาทอดปลาคือบ่ติด ตำแตงรอเลย อืมหอม หอมหอมใหม่ อืม จาง จางจาง ใส่ปลาร้าลงไป สวัสดีค่ะ สวัสดี คุณคุณอย่างน้องเป็นน้องลืมแหละ เบา สวรรค์ยังเนาะลืมเนาะ แม่น้องแซมบ่เห็นหุงอ่านเด้อจ้ะอยู่ไกลๆคุณ ขอบคุณที่แวะมาเด้อค่ะ พาเพลินบาวสวรรค์พาพาม่วน แม่นบ่จ้ะ บาวสวรรค์พาม่วนแม่นบ่จ้ะ เบาหยัง ขอบคุณเด้อค่ะที่แวะมาเนาะค่ะเนาะแม่น้องแซมทอดปลาตำแตง ทอดปลาตำแตงพี่น้อง ใส่ปลาร้าปลาร้าหอยมันไม่เข้ม กินข้าวเที่ยงน้ำกันเด้อค่ะเด้อ น้องปลาร้า อืม อืม <laughs> เค็มมากเลยพี่น้อง วางตัวตักใส่ตักใส่ จ้าขอบคุณค่ะ ขอบคุณใจกดกดเนาะค่ะเนาะพอแล้วเนาะค่ะ พอแล้วพอแล้ว ตำแตงเด้อค่ะเด้อ กินข้าวเที่ยงค่ะ ทอดปลาจ้า อือหือ ขอบคุณหลายๆที่แวะมาเนาะค่ะเนาะ อืม ชิมไปชิมมากกับหกหกเนาะว้าย ทอดปลาแม่น้องแซ่บ ติ๊กกระทะ ทอดปลาบ่เป็น คุณน่ะ ติดกระทะเพิงเวิงเพิงเวิง แม่น้องแซมจะขออนุญาตลงไลฟ์ก่อนเด้อค่ะ ตำแตงอยู่นี่